สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีจอ ประจำเดือนสิงหาคม 2563 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ไพ่ใบแรกปรากฏไพ่ The Sun นะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีมากๆนะคะ มีความสดใสมีข่าวดี มีการเปลี่ยนแปลง มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะคะ การทำงานนะคะ ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง แล้วก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าผลงาน มีความโดดเด่นนะคะ หรือได้รับโอกาสที่ดีมากๆในช่วงเดือนนี้ด้วย อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของงานมงคล หรือมีคนนำข่าวดีมาให้ในช่วงเดือนนี้นะคะ การเงินก็จะประสบความสำเร็จ หรือมีรายได้ค่อนข้างดี ความรักนะคะ ก็เป็นไพ่ที่สดใส หรือเป็นไพ่ที่มีโอกาสนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย บางคนก็ได้พบรัก ส่วนบางคนก็มีงานมงคลนะคะ หรือมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น ฉะนั้นมองว่าไพ่ The Sun นะคะ เป็นไพ่ใบใหญ่อิทธิพลจะส่งผลค่อนข้างมาก แล้วก็ส่งผลในด้านดี ความสดใส ความก้าวหน้า ชื่อเสียงนะคะ จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่วันพิพากษานะคะ เป็นไพ่ใบใหญ่นะคะ ซึ่งมาประกบติดกันนะคะ มีความโดดเด่นมากๆ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการประกาศผลงานบางอย่างนะคะ คือถ้าคนสมัครงานนี้น่าจะได้งานนะคะ หรือการสอบบรรจุนะคะ ก็น่าที่จะสำเร็จนะ หรือได้รับการคัดเลือกนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของโครงการใหญ่ๆเข้ามานะคะ หรือได้รับโอกาสในช่วงเดือนนี้ด้วย ฉะนั้นมองว่าการปรับเปลี่ยนหรือการเริ่มต้น หรือสิ่งที่ดีๆนะคะ น่าที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่เดอะมูนนะคะ อาจจะเป็นไพ่ที่มีความกังวลใจเกิดขึ้นบ้าง โดยเฉพาะตำแหน่งนี้อาจเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายนะคะ หรือมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเริ่มต้นหรือสัญญาบางอย่างนะคะ ก็มองว่าเป็นไพ่ที่อาจจะมีเรื่องของความวิตกกังวลนะคะ แต่มองว่านะคะ ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่เดอะซันเข้ามาประกบติดอยู่ ฉะนั้นไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ ผู้ใหญ่ก็ยังให้การสนับสนุน หรือยังเข้ามาให้ความคิดให้คำแนะนำสำหรับคนที่เกิดปีจออยู่นะคะไพ่หนึ่งไม้นะคะ เป็นการเริ่มต้นงานนะ ซึ่งตำแหน่งนี้อาจจะมีการเริ่มต้นงานกับญาติพี่น้อง มีการเริ่มต้นงานกับคนรักนะคะ หรือว่าญาติพี่น้องหรือคนรักนะคะ อาจจะนำข่าวในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆมาให้ด้วย ซึ่งเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีเช่นเดียวกัน ตำแหน่งนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร และก็เข้ามาส่งเสริมในเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ไพ่ความยุติธรรมนะคะ เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดี แล้วก็เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของบุตรหลาน บริวารลูกน้องนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามานะคะทำให้มีโอกาสที่ดีมากขึ้นในเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะเป็นตำแหน่งของการพูดคุยกัน การเคลียร์ปัญหากัน การให้และรับอย่างเท่าเทียมนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการแบ่งผลประโยชน์กันนะคะ ก็เท่าเทียมด้วยนะคะ ฉะนั้นตำแหน่งนี้ก็เป็นตำแหน่งที่อาจจะ เข้ามานะคะ สนับสนุนนะ หรือเข้ามาทำให้เรานะคะ มีโอกาสที่ดีเกิดขึ้น อาจจะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหานะคะ ด้วยในช่วงเดือนนี้สำหรับคนที่เกิดปีจอ รวมถึงบุตรนะคะ หลานนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของข่าวดีบางอย่างมีความสำเร็จในเรื่องของการเรียนการสอบนะคะ หรือได้รับโอกาสบางอย่างที่ดีมากๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ไพ่เจ้าชายไม้นะคะ เป็นไพ่ที่อาจจะมีข่าวมาจากทางไกลนะคะ มีเรื่องของการเดินทางระยะใกล้ๆ มีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้น บุตรหลานหรือบริวารนะคะ อาจจะเข้ามานะคะ ทำให้เรามีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทำให้มีเรื่องของการเริ่มต้นเกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่ส่งผลในด้านดีเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะตำแหน่งนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงนะ ก็ยังเข้ามาสนับสนุนอยู่นะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์สักนิดนึงนะ อิทธิพลของไพ่ถ้วยนะคะ ก็อาจจะต้อง ใส่ใจในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยนะ คืออาหารการกินนี่ต้องควบคุมนะคะ แล้วก็อิทธิพลของไพ่ถ้วยเนี่ยมันจะมีความอ่อนไหวค่อนข้างมาก โดยเฉพาะในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ ก็ยังต้องเน้นในเรื่องของการบริการใส่ใจในเรื่องของการทำงานให้มากที่สุด รวมถึงในเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ ก็ต้องดูแลให้ดีด้วยนะคะ ไพ่ราชินีเหรียญนะคะ เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีนะคะ อิทธิพลนะคะ หรือสิ่งที่เข้ามาหานะคะ หรือเข้ามาสนับสนุนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ก็เป็นตำแหน่งของไพ่ราชินีเหรียญนะ ก็คือผู้หญิงผิวขาวนะ อาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือในเรื่องของการทำงาน หรือเข้ามานะคะ ทำให้ธุรกิจการงานมีการเริ่มต้น แล้วก็ส่งผลในด้านดีในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ไพ่เจ็ดไม้นะคะ เป็นเดือนที่จะมีความรู้สึกที่จะสู้กับงานนะคะ แล้วก็จะลงไปแข่งขันหรือประมูลงานด้วยตัวเองนะคะ เป็นความรู้สึกที่ดี เป็นความรู้สึกที่มีความมุ่งมั่นในเรื่องของการงานและก็การเรียนด้วย ฉะนั้นเมื่อเจ็ดไม้ปรากฏขึ้นจะผ่านในเรื่องของปัญหาไปได้ แล้วก็เกิดความสำเร็จนะคะ ไพ่เจ้าชายดาบอยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนะคะ ก็เป็นเดือนที่ยังต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะ แล้วก็ลดทิฐิลดความดื้อรั้นลง เข้าหาผู้ใหญ่ให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ต้องรู้จักที่จะประนีประนอมหรือยืดหยุ่นนะ ในเรื่องของการทำงานนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีจอด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาที่เข้ามาก็จริงในช่วงปลายเดือน คือมีความล่าช้าเกิดขึ้นบ้างแหละ โดยเฉพาะในเรื่องของสัญญาบางอย่าง หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนก็ได้ ฉะนั้นต้องปรับความคิดนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วย รวมถึงในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะถูกจับตามองหรือถูกสอดแนมในเรื่องของการทำงานอยู่นะคะ ฉะนั้นต้องรอบคอบในเรื่องของสัญญาที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตหรือการทำงานด้วยไม่ควรประมาทนะคะ คนที่เกิดปีจอนะคะ การทำงานซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้ว หน้าที่จะมีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆมาก่อนแล้ว ซึ่งได้รับโอกาสหรือได้รับการสนับสนุนนะคะ เป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม ธุรกิจการงานก็ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากๆเลยนะคะ เพื่อนร่วมงานนะคะ หรือผู้หญิงนะคะ ซึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องกับธุรกิจการงาน ส่งผลในด้านดีทำให้การทำงานนะคะ มีการเคลื่อนไหวประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เกิดความก้าวหน้าสำหรับคนที่เกิดปีจอนะคะ ในช่วงต้นเดือนนะคะ พอเข้าสู่กลางเดือนถึงปลายเดือน อาจจะมีเรื่องของความกังวลใจ หรือมีปัญหากับผู้ใหญ่ ซึ่งอาจจะทำให้การเริ่มต้นหรือสัญญาบางอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ ติดขัดหรือเกิดความล่าช้านะคะ รวมถึงนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวาร อาจจะเข้ามาอยู่ในช่วงปลายเดือนด้วย ซึ่งอาจจะทำให้ธุรกิจหรือการทำงานเนี่ยติดขัดหรือเกิดความล่าช้าหรือไม่ค่อยเคลื่อนไหวนะคะ ในช่วงปลายเดือนนะคะ แต่ก็มองว่าคนที่เกิดปีจอเนี่ยก็ยังเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดี เพราะอิทธิพลของไพ่ที่มีเรื่องของความสามารถหรือไพ่โชคดีนะคะ โดยเฉพาะไพ่เดอะซันเนี่ยเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเอง ฉะนั้นไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นจะสามารถแก้ไขไปได้ และทำให้เรื่องของการทำงานยังเกิดการเคลื่อนไหวที่ดีมากๆนะคะ ในช่วงนี้ แต่สิ่งที่ต้องรอบคอบก็คือช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน อย่าไปมีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากที่สุด ไม่อย่างนั้นนะคะ ถ้าไม่ลดความดื้อรั้นหรือไม่ลดทิฐิลง หรือมีเรื่องของความระแวงสงสัยหรือไม่รอบคอบในเรื่องของเอกสารสัญญาที่เข้ามานะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้การทำงานติดขัดได้นะคะ แล้วก็สัญญาในเรื่องของการทำงานหรือธุรกิจก็ล่าช้าออกไปอีกนะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน และก็อย่าไปมีปัญหากับบริวารด้วย หรือต้องรอบคอบในเรื่องของบริวารในช่วงปลายเดือนนะคะ ไพ่การทำงานของคนที่เกิดปีจอนะคะ ซึ่งเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ก็ปรากฏไพ่1ไม้ คือการเริ่มต้นงานจะเข้ามานะคะ ได้รับโอกาสที่ดีมากๆนะคะ แล้วก็มีไพ่เจ้าชายไม้นะคะ ก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเริ่มต้นนะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวารด้วย เป็นลักษณะของการได้รับโอกาส การไปอบรมงาน ไปสัมมนางานนะคะ หรือได้รับโอกาสในเรื่องของการทำงาน มีไพ่7ไม้นะคะ คือมีความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของธุรกิจ แล้วก็เกิดการเคลื่อนไหวนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วย ฉะนั้นการทำงานในช่วงเดือนนี้ถือว่ามีความโดดเด่นมากๆนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่พระสังฆราช นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดี คือบางคนเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการไปเรียนต่อนะคะ หรือไปอบรมงานไปสัมมนางานนั่นแหละนะคะ หรือว่าไป ไปทำให้การทำงานเนี่ยเกิดประสบการณ์ที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ผู้ใหญ่ด้วยนะ ซึ่งผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาให้การช่วยเหลือ หรือเข้ามาสนับสนุนนะคะ ทำให้ธุรกิจการงานเนี่ย เกิดความราบรื่นนะคะ แล้วก็มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีจอนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆส่วนในเรื่องของการเงินคนที่เกิดปีจอเนี่ยมีเรื่องของรายได้ที่มาจากการทำงานมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ คือการทำงานมันมีโอกาสมีโชค ก็ทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะดีหรือมีความคล่องตัวนะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ การเงินก็ยังมีการเงินที่ดีสำหรับคนที่เกิดปีจออยู่นะคะ โดยเฉพาะไพ่ราชินีเหรียญเนี่ยเข้ามาอยู่ในตำแหน่งไพ่อิทธิพลนะคะ คือจะมีการเงินดีๆเกิดขึ้น โดยเฉพาะผู้หญิงอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของรายได้หรือการเงินหรือเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน คนที่เกิดปีจอที่เป็นคุณผู้หญิงนะคะ ก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการเงิน ซึ่งอาจจะมาจากธุรกิจการงานก็ได้นะคะ หรือคุณผู้ชายก็ดวงนารีอุปถัมภ์ มีคนมาสนับสนุนในเรื่องของการเงิน ในช่วงเดือนนี้อาจจะมีข้าวของมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนด้วย ซึ่งน่าที่จะมีปัญหาการเงินนะติดขัดเกิดขึ้น หรือมีค่าใช้จ่ายเข้ามานะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่1เหรียญนะคะ เป็นไพ่การเงินที่ส่งผลในด้านดีมากๆ คนที่เกิดปีจอนะคะอาจจะมีการเงินที่มาจากการทำงาน มาจากการทำธุรกิจนะคะ หรืออาจจะมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงนะอาจจะมีลาภลอย มีเรื่องของรายได้พิเศษเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วย เพราะถ้ามองกลับมาในตำแหน่งไพ่10ใบนะคะ ก็มีไพ่เดอะซันนะ คือเป็นช่วงเดือนที่ดวงมีการดึงดูดในเรื่องของการเงินการทองนะคะ แล้วก็ทำออกมาแล้วก็ประสบความสำเร็จนะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนนะคะด้วยนะ ฉะนั้นการเงินในช่วงเดือนนี้ถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะสำหรับคนที่เกิดปีจอนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ เป็นเดือนที่มีโอกาสนะคะ ที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก อาจจะพบความรักหรือความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ พบรักกับคนหน้าตาดี คนมีฐานะ คนมีชื่อเสียงนะคะ เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นสำหรับคนโสดนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีธุรกิจร่วมกัน มีการเริ่มต้นงานใหม่ๆร่วมกันมาก่อนแล้วนะคะ รวมถึงนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์รักก็อาจจะเป็นเดือนที่มีข่าวดี มีงานมงคลนะคะ หรือมีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ ก็เป็นความรักที่มองว่ายังเป็นช่วงเดือนที่สดใสอยู่นะ เพียงแต่ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ ก็ต้องรอบคอบในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือต้องรอบคอบในเรื่องของอารมณ์ด้วย อาจจะมีปัญหาติดขัดหรือมีความขัดแย้งกันบ้างนะคะ แต่ก็มองว่าน่าที่จะกลับมาปรับความคิด ปรับความเข้าใจกันได้สำหรับคนที่เกิดปีจอนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักนะคะ ปรากฏไพ่10เหรียญนะคะสำหรับคนโสดเป็นเดือนที่ดีมากๆ จะพบรักนะคะกับคนที่มีฐานะนะคะ หรือคู่ที่เข้ามาเนี่ยนะคะ หรือคนที่เข้ามาพัฒนาความรักนะคะ พัฒนากันไปได้ไกลนะ แล้วก็มีโอกาสที่เมื่ออยู่ด้วยกันแล้วนะคะ ก็ ชีวิตรักนะคะ ก็ทำให้มีเรื่องของการเงินการทองที่ดีแหละ คืออยู่กันไปเรื่อยๆก็จะมีการร่ำรวยมากขึ้นนะ คือจะพบคู่ที่นำโชคในเรื่องของการเงินนะคะ มาให้ด้วยในทุกๆด้าน ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็มีธุรกิจร่วมกันนะคะ มีการถือครองทรัพย์สินร่วมกันในช่วงเดือนนี้นะ ก็เป็นเดือนแห่งความสุขแหละนะคะ รวมถึงเรื่องของงานมงคลนะคะ หรือข่าวดีบางอย่างก็น่าที่จะเข้ามานะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพคนที่เกิดปีจอต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหาโรคเครียด อาการนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ มีความวิตกกังวลหรือมีความทุกข์ใจเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของระบบทางเดินหายใจ อาการปวดแขนปวดไหล่ปวดคอ ปวดหัวเข่า ปวดกล้ามเนื้อ น้ำหนักตัวนะคะ แล้วก็ไขมันในเลือดสูง เรื่องของอาหารการกินก็ต้องรอบคอบ รวมถึงนะคะ คนที่ตั้งครรภ์อยู่นะคะ ต้องดูแลนะในเรื่องของสุขภาพให้ดีด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่10ดาบนะคะ คนที่เกิดปีจอต้องรอบคอบในเรื่องของสุขภาพนะคะ ให้มากๆ เพราะอิทธิพลของไพ่10ดาบก็เป็นไพ่ที่รุนแรงนะคะ บางคนก็มีปัญหา มีโรคประจำตัว หรือมีเรื่องของการผ่าตัดเกิดขึ้น มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุนะ รวมถึงอาจจะมีในเรื่องของความเครียดนะคะ หรือความวิตกกังวลค่อนข้างมาก ตามลักษณะไพ่ก็อาการปวดกระดูกนะคะ ค่อนข้างรุนแรงนะคะ รวมถึงนะคะ คนที่เกิดปีจอเนี่ย ถ้ามีเรื่องของการผ่าตัดทำศัลยกรรม ในช่วงนี้ต้องรอบคอบนะ ต้องตรวจสอบหรือตรวจสุขภาพให้ดีนะคะ ถ้ามีเวลาก็ไปทำบุญนะคะ บริจาคยานะคะ หรือว่าบริจาคโลงศพนะ จัดเป็นการสะเดาะเคราะห์หรือทำให้ชีวิตหรือสุขภาพเนี่ยกลับมาฟื้นตัวได้เป็นอย่างดีนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของอาการปวดกระดูกหรือปวดกล้ามเนื้อเนี่ยนะคะ ก็อาจจะฟื้นตัวนะ แล้วก็มีเรื่องของความสบายใจมากขึ้น สุขภาพก็ลงตัวมากขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดปีจอวันอาทิตย์เป็นเดือนที่สดใสมากๆนะคะ การงานการเงินนะคะ จะประสบความสำเร็จมีข่าวดี มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆ มีความก้าวหน้านะคะ ในเรื่องของการทำงานประสบความสำเร็จนะคะ เป็นไปตามที่คาดคิดเอาไว้ อาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ หรือมีคนนำข่าวดีมาให้ด้วยนะคะ การเงินก็มีความราบรื่นนะคะ มีโชคในเรื่องของการเงิน การเงินอาจจะมาจากงานหรือผลงาน หรือมีเรื่องของรางวัลบางอย่างนะคะ หรือมีของขวัญหรือของมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดนะคะ เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะพบรัก ส่วนคนที่มีคนรักจะมีข่าวดีมีงานมงคล สามีภรรยา ชีวิตรักมีความสุข มีข่าวดีนะคะ แล้วก็อาจจะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยนะ คนที่เกิดปีจอวันจันทร์นะคะ เป็นเดือนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน อาจจะได้รับโอกาสในเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะ คนว่างงานก็มีโอกาสที่จะได้งาน มีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้น อาจจะมีการเดินทางไปอบรมงานไปสัมมนางานนะคะ หรือมีเรื่องของข่าวมาจากทางไกล มีคนมาเยือน บริวารจะนำข่าวหรือนำโชคในเรื่องของการทำงานมาให้ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ค่อนข้างดีนะคะ ยังมีการเงินที่หมุนเวียนหรือมีเรื่องของการเงินบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ รวมถึงคนเก่าๆก็อาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็จะมีการปรับความคิดปรับความเข้าใจกัน ทำให้ความสัมพันธ์มีความสุขนะคะ มีความลงตัวมากขึ้น บางคู่ก็อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นทำธุรกิจร่วมกันนะคะ หรือมีเรื่องของข่าวดีนะคะ บางอย่างเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดปีจอวันอังคารนะคะ จะเป็นเดือนที่มีความวิตกกังวล มีความไม่สบายใจนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงาน เป็นเดือนที่ยังต้องรอบคอบนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือเอกสารนะคะ ต้องตรวจสอบให้ดี ต้องรู้จักเรียนรู้ข้อกฎหมายไว้ด้วยนะ คือต้องระมัดระวังอาจจะเป็นเดือนที่มีคนจ้องจับผิดอยู่ หรือมีศัตรูนะคะ หรือมีเรื่องของปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น ถูกใส่ร้าย ถูกป้ายสีนะคะ หรือถูกแทงข้างหลังก็ได้ ฉะนั้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ต้องรู้จักควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากที่สุด มีสตินะคะ แล้วก็รอบคอบในเรื่องของการงาน จะผ่านในเรื่องของปัญหาไปได้ ไพ่เดอะมูนนะ อาจจะเป็น ถูกโฉลกนะ กับคนที่ทำงานด้านจินตนาการ ความคิดนะคะ หรือทำงาน ธุรกิจนะคะ ช่วงกลางคืน อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะ อาจจะไม่ใช่เดือนที่มีปัญหาแหละ แต่การทำงานจะไปทำช่วงกลางคืนมากขึ้น อันนี้มองว่าถูกต้อง แต่ถ้าเกิดไม่ได้ทำนะ ธุรกิจกลางคืนนะคะ หรือว่า ไม่ได้มีเรื่องของการทำงานที่ใช้จินตนาการนะคะ ก็อาจจะต้องรอบคอบสักนิดนึง เพราะจะเป็นเดือนที่มีความวิตกกังวล มีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของงานหรือ บ้านที่อยู่อาศัย หรือมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามากระทบกระเทือนใจในช่วงเดือนนี้นะ ส่วนในเรื่องของการเงินก็เป็นเดือนที่ต้องรอบคอบนะคะ คือการเงินจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก แล้วก็มีโอกาสที่จะ ถูกหลอกถูกโกงนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการเงินหรือเอกสารด้านการเงินเนี่ยต้องระมัดระวัง ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดอาจจะมีคนเข้ามาพัวพัน แต่ก็มีโอกาสที่จะผิดหวังหรือความสัมพันธ์ก็ไม่ค่อยราบรื่น ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาจะมีความระแวงสงสัยกันนะคะ ทำให้เรื่องของความรักนะคะ ก็อาจจะมีปัญหาหรือมีความขัดแย้งเกิดขึ้นได้นะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังและดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ คนที่เกิดปีจอวันพุธนะคะ เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของความสบายใจนะคะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของการใหม่ๆเกิดขึ้น อาจจะเป็นธุรกิจอาหารการกินเครื่องดื่ม ธุรกิจบ้านที่อยู่อาศัย โรงแรมคอนโด มีบ้านให้เช่าอย่างเงี้ยนะคะ ธุรกิจที่เน้นในเรื่องของการบริการนะคะ เป็นเดือนที่ต้องเอาใจใส่ในเรื่องของการทำงานหรือเอาใจใส่ลูกค้าให้มากที่สุดนะคะ ก็จะส่งผลในด้านดี ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมองว่าอาจจะมีเรื่องของรายได้ที่ดีมากๆ คือราบรื่นเลยนะคะ การเงินคล่องตัว แล้วก็อาจจะมีการซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้น บางคนก็ซื้อบ้าน ซื้อรถนะคะ ฉะนั้นก็มองว่าเป็นเดือนที่ดีนะคะ หรือได้รับในเรื่องของของขวัญหรือของมีค่าบางอย่างด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบรักค่ะ เป็นเดือนที่มีความสดชื่นในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักนะคะ สามีภรรยาก็จะมีข่าวดี มีงานมงคล มีการถือครองทรัพย์สินร่วมกัน หรือมีการเริ่มต้นนะคะ ในทุกๆด้านร่วมกัน รวมถึงการตั้งครรภ์ด้วยนะ คนที่เกิดปีจอวันพฤหัสบดี มีความโดดเด่นมากๆค่ะ ธุรกิจการงานประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีความก้าวหน้านะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่เกิดปีจอเนี่ยโดดเด่นมากๆ การทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่ต้องโกยอะนะคะ คือการทำงานค่อนข้างมีโอกาสแหละนะคะ แล้วก็ทำให้การทำงานเนี่ยยังสามารถที่จะหารายได้ได้เยอะด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ รวมถึงผู้หญิงนะคะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงาน หรือเข้ามาทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยมีเรื่องของการเงินที่ราบรื่น มีการเงินที่คล่องตัว หรือมีกำไรเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ก็เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะมีธุรกิจร่วมกัน เป็นความรักที่ดีมากๆนะคะ เป็นไพ่ราชินีเหรียญเนี่ย เป็นไพ่ผู้หญิงนะคะ ฉะนั้นผู้หญิงก็จะเข้ามาทำให้เรามีข่าวดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือธุรกิจนะ หรือการเริ่มต้นในช่วงเดือนนี้ก็ส่งผลดีหมดนะคะ คนที่เกิดปีจอวันศุกร์นะคะ เป็นเดือนที่การทำงานนะคะ ค่อนข้างโดดเด่น อาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยในเรื่องของการทำงานนะคะ แต่นะคะการทำงานยังประสบความสำเร็จหรือยังได้รับโอกาสที่ดีมากๆ คนว่างงานจะได้งานนะคะ รวมถึงคนที่ทำงานประจำเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะสร้างผลงานในช่วงเดือนนี้ด้วย คือต้องลงไปแก้ไขปัญหาแล้วก็ลงไปสู้กับงานให้เต็มที่ ผู้ใหญ่จะเห็นผลงานแล้วก็จะมีโอกาสที่จะก้าวหน้าหรือถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือได้รับโอกาสที่ดีมากๆ คนไหนที่มีการแข่งขันหรือมีการประมูลโครงการงานในช่วงเดือนนี้ ก็น่าที่จะเกิดความสำเร็จหรือมีโอกาสที่ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ค่อนข้างดีค่ะ เพราะเป็นคนขยัน การเงินก็จะหมุนเวียนเข้ามาในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างมาก ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะก็เป็นเดือนที่มีโอกาส ที่จะพบรักจากการทำงานหรือพบรักจากการติดต่องานนะคะก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะในช่วงเดือนนี้อาจจะยุ่งในเรื่องของการทำงานนะคะจนไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้คุยกันเลยนะคะต้องหาเวลานะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะความรักก็อาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องประคับประคองในเรื่องของความสัมพันธ์หรือยังต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันให้มากที่สุดเพราะไพ่เจ็ดไม้เนี่ยเป็นคนที่มีความคิดที่ค่อนข้างมีความขัดแย้งหรือมีความคิดที่อยากจะเอาชนะกันตลอดเวลาฉะนั้นความสัมพันธ์ต้องปรับนะคะแล้วก็ต้องลดในเรื่องของอีโก้ของแต่ละฝ่ายลงด้วยหันหน้าเข้าหากันนะคะความสัมพันธ์ก็จะดีมากๆนะ คนที่เกิดปีจอวันเสาร์นะคะเป็นเดือนที่ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้มากที่สุดนะคะ คนที่อายุไม่เกิน24ปีนะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์แล้วเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากๆไม่งั้นอาจจะสูญเสียโอกาสที่ดีไปได้นะคะส่วนคนที่อายุเกิน24ปีนะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานบริวารเนี่ยจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะนะคะในเรื่องของการทำงานเนี่ยต้องประนีประนอมหรือยืดหยุ่นให้มากๆอาจจะเป็นเดือนที่มีความดื้อรั้นนะคะหรือมีเรื่องของความคิดที่อาจจะสร้างผลเสียนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของอารมณ์เนี่ยนะคะต้องควบคุมให้อยู่เลยนะคะแล้วก็ต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจนะคะในเรื่องของการทำงานให้เยอะๆจะทำให้โอกาสกลับเข้ามาแน่นอนเพราะดูแล้วก็ยังมีคนให้กำลังใจนะคะหรือยังเข้ามานะคะให้ความคิดที่ดีอยู่นะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญาบางอย่างนะคะซึ่งอาจจะเกิดความล่าช้ารวมถึงเป็นเดือนที่อาจจะถูกจับตามองหรือถูกสอดแนมในเรื่องของการทำงานนะคะฉะนั้นยังต้องรอบคอบส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยค่าใช้จ่ายยังค่อนข้างมากนะคะแต่จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะคือคนโสดมีโอกาสพบรักนะอาจจะเป็นความรักต่างวัยนะคะฉะนั้นต้องพูดคุยและต้องปรับกันให้มากส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะความรักก็จะมีปัญหากันนะคะแต่ก็ยังให้กำลังใจหรือยังกลับมาปรับความคิดกันได้อยู่นะคะก็เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแหละนะคะหรืออาจจะมีปัญหาหรือมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยค่อนข้างเกิดความว้าวุ่นนะคะก็เป็นกำลังใจให้มากๆโดยเฉพาะไพ่เจ้าชายดาบเนี่ยเป็นไพ่ที่บางครั้งเนี่ยบริวารอาจจะสร้างปัญหานะคะแล้วก็อาจจะเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่ามีศัตรูแหละนะคะหรือมีคนที่จะปล่อยข่าวลือทำให้จิตใจของเราเกิดความสับสนนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการผิดสัญญาบางอย่างนะคะหรือว่ามีในเรื่องของคนเนี่ยอาจจะเข้ามาจ้องทำลายนะคะหรือสร้างปัญหาให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินแล้วก็จ้องทำลายความสัมพันธ์รักนะคะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะฉะนั้นต้องรอบคอบ คนที่เกิดปีจอนะคะ วันที่เป็นฤกษ์มงคล วันที่เป็นวันฤกษ์ดีนะคะ ประกอบกิจการงานแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็ราบรื่นนะคะ ก็คือวันอาทิตย์ค่ะ เป็นวันที่ดีที่สุดนะคะ รวมถึงวันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ค่ะ ส่วนวันที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันอังคารและวันเสาร์ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แสงสุขกันนะคะ ว่าท่านจะบอกกล่าวอย่างไรได้บ้าง การทำงานของคนที่เกิดปีจอนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ต้องรอบคอบในเรื่องของการทำงาน หรืออาจจะถูกกระตุ้นในเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่การทำงานยังต้องลงไปนะคะ ในเรื่องของการเจรจาหรือการต่อรองหรือลงไปปฏิบัติงานอย่างจริงจังนะ อาจจะเป็นเดือนที่อยู่ในขั้นตอนการพูดคุยหรือในเรื่องของการแลกเปลี่ยนหรือยื่นข้อเสนอบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ ยังไม่มีเรื่องของการเริ่มต้นงาน แต่เป็นช่วงที่อาจจะต้องเจรจานะคะ ในเรื่องของการทำงาน ฉะนั้นมองว่าโอกาสในเรื่องของการทำงานนี่ยังเข้ามาอยู่ หรือเป็นเดือนนะคะ ที่ต้องสร้างโอกาสนะคะ ให้กับตัวเองนะคะ คือพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่จะแก้ไขนะ และทำให้เรื่องของปัญหาการทำงานที่ดูเหมือนว่าจะสูญเสียโอกาสหรือหมดไปแล้วนะคะ ให้มันมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้น ก็คือการลงไปเจรจาหรือต่อรองนะ หรือลงไปปฏิบัติงานนะคะ ด้วยตัวเองอย่างจริงจัง จะทำให้เกิดความสำเร็จแน่นอน ส่วนในเรื่องของการเงินมองว่าค่อนข้างติดขัดในเรื่องของการเงิน การเงินค่อนข้างน้อยนะคะ อาจจะมีปัญหาการเงินเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีจอนะคะ แต่ก็นะคะจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะ รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องประคับประคองในเรื่องของการเงินนะคะ คือการเงินมันมีภาระนะ อาจจะเป็นภาระที่เราไปช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานหรือบริวารนี่แหละ หรือนะคะ อาจจะมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินแหละ ซึ่งคนที่เกิดปีจอนะคะ ก็ยังต้องเข้าไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะ ต้องแสดงความจริงใจแล้วก็ต้องแสดงความจริงจังให้ท่านเห็นด้วยนะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะ ก็จะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือส่งเสริมนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ สำหรับคนที่เกิดปีจอแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ก็เป็นเดือนที่ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก็ยังไม่ลงตัวนะ เหมือนมีปัญหาหรือความไม่เข้าใจหรือยังไม่ค่อยมีเวลาในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหาความรักเกิดขึ้นติดขัดนะคะ มีความขัดแย้ง มีความไม่เข้าใจกันนะ ฉะนั้นต้องหันหน้าพูดคุยกันนะคะ จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ มีความสุขหรือมีความลงตัวมากขึ้นด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีจอทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้ เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ